มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ยางรถแตกอะไปดูให้หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวผมลองดูให้นะครับ แล้วมีอุปกรณ์ไหมครับ
มีอยู่หลังรถ
ฝากเสื้อหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยเสร็จสักที พี่ระวังหน่อยนะ ระวังรถเป็นรอยด้วย นี่ระวังระวังนี่ระวัง
ถึงจะเข้าไปได้
มีบัตรเข้าได้ไม่มีบัตรยังไงก็เข้าไม่ได้ครับ
เออผมว่าคุณนี่มันยังไงเนี่ยทำไมซื่อบื้ออย่างวะ คุณรู้ไหมผมเป็นใคร
ผมไม่สนหรอกว่าคุณเป็นใคร เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะอนุโลมกันได้ มันเป็นกฎและก็หน้าที่ของผม เพื่อความปลอดภัยของพนักงานในบริษัท กรุณาทำตามด้วยนะครับ
ได้ เดี๋ยวผมโทรหาเจ้านายคุณ
ตามสบายเลยครับ
เฮ้ยโยมมึงโทรหาผู้จัดการแล้วเว้ย มันคงไม่ใช่CEO คนใหม่ที่มาดูงานหรอวะ
เรื่องนี้กูไม่สนหรอก ต่อให้เป็น CEO ไม่มีบัตรกูก็ไม่ให้เข้า เพราะนี่เป็นหน้าที่กู
มึงนี่เก่งจริง
รับโทรศัพท์คุณด้วย
ครับผู้จัดการ ไม่นี่ครับ เรื่องกฎผมก็ทำตามกฎ ส่วนเรื่องมารยาทผมก็ไม่ได้เสียมารยาทนี่ครับ ครับ เข้าได้แล้วครับ เชิญครับ
ผมเข้าได้แล้วเหรอ ผมไม่มีบัตรนะ
เข้าได้แล้วครับ ผู้จัดการบอกว่าเข้าได้แล้วครับ เชิญครับ
นี่คุณ เดี๋ยวผัดเวรเสร็จแล้วไปหาผมที่ห้องนะ
เห็นไหมโยมกูบอกมึงแล้วมึงเตรียมตัวไว้เลยมึงโดนไล่ออกแน่ๆ
สวัสดีครับบอส
มาแล้วเหรอ ผมไล่คุณออก ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานละ
บอสครับ ผมทำอะไรผิดครับทำไมต้องไล่ผมออกด้วยครับ ผมเป็นยามคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ดูแลคนเข้าออกในบริษัทอย่างเคร่งครัดทำหน้าที่ไม่เคยหละหลวม นี่คือความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบที่ผมมีต่อบริษัทนะครับ
แล้วยังไงล่ะ คุณเป็นรปภคนหนึ่งในบริษัท คุณควรจะรู้ว่าใครคือเจ้าของบริษัท แต่นี่คุณไม่ให้เจ้าของบริษัทเข้าบริษัทของตัวเอง นี่เหรอที่มีความรับผิดชอบต่อบริษัท คุณไปเก็บข้าวของแล้วออกไปซะ
ฮันแน่ ต่อไปผมต้องเรียกหัวหน้าหยงแล้วล่ะสิ ถ้ามันเป็นหัวหน้าที่สำนักงานใหญ่อย่าลืมน้องล่ะ
กุ้ย กูรู้ว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากู แต่มึงไม่น่าล้อกูขนาดนี้นี่นะ
กูไม่ได้ล้อมึงเล่น เมื่อกี้บอสเพิ่งประกาศ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
นี่คุณขับรถยังไงเนี่ยชนเพื่อนผมแล้วไม่เห็นเหรอ
คือหนูไม่ได้ชนเขาจริงๆนะคะ เขาวิ่งเข้ามาชนรถหนูเองค่ะ
ไม่ได้ชนยังไงก็เห็นอยู่นี่ไง
นี่คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอ่ะคุณจะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
เอาไง คุณจะแจ้งตำรวจหรือว่าจะให้ผมแจ้งตำรวจ
นี่ ถังขยะล้มอยู่อ่ะ ไม่เห็นกันเลยยังไง ใครเป็นคนทำ ไม่รู้เหรอเดี๋ยวจะมีลูกค้ามาที่บริษัท ภาพลักษณ์บริษัทอ่ะ ยังเอากันอยู่ไหม
เจ้านายครับ ผมได้คนสุดท้ายผมไม่รู้เรื่องครับ
เจ้านายคะ หนูก็ไม่รู้เรื่องนะคะ
ผมมาบริษัทเป็นคนแรกนะครับผมไม่เคยเดินไปฝั่งนู้นเลย
ผมไม่รู้แหละว่าใครเป็นคนทำแต่ถ้าไม่มีใครออกมายอมรับ ผมจะปรับพวกคุณคนละ500 บาท
เฮ้ย พวกมึงใครทำวะ ใครทำก็สารภาพมาดิ รีบไปเก็บเลยใครทำอ่ะ
ใช่ใช่ใครเป็นคนทำอ่ะก็รีบไปเก็บสิเดี๋ยวลูกค้ามาขายขี้หน้าเราหมด
ใช่ใช่
หยง มึงยอมรับตั้งแต่แรกก็จบเรื่องละ เกือบพาพวกกูซวยไปหมด
เจ้านายครับถังขยะผมเป็นคนทำล้มเองครับ ผมขอโทษครับ
แล้วตอนนี้คุณไม่กลัวแล้วเหรอ หรือว่า คุณจะกลัวโดนปรับเงิน
ตอนนี้ ผมกลัวว่าเพื่อนจะเดือดร้อน และกลัวจะเสียภาพพจน์บริษัท
โกหก ถังขยะผมเป็นคนทำล้มเอง ผมแค่อยากลองใจพวกคุณดู ว่าใครจะมีความรับผิดชอบและเสียสละเพื่อส่วนรวมได้มากที่สุด ถ้าเรื่องเล็กแค่นี้ ยังเสียสละเพื่อส่วนรวมไม่ได้ จะทำงานใหญ่ได้ยังไง ตอนนี้ บริษัทมีโปรเจกต์ใหญ่ โปรเจกต์ก้าวไปด้วยกัน คนที่จะมารับผิดชอบงานนี้ คือคุณ
ขอบคุณครับคุณนาย
ทุกคนฟังทางนี้นะครับ ผมมีเรื่องมาประกาศ โปรเจกต์งานก้าวไปด้วยกัน ผมมอบหมายให้หยงเป็นหัวหน้าโปรเจกต์นะครับ
ทำไมครับ ทำไมครับ
ทำไมเลยครับ ถังขยะเมื่อกี้ผมเป็นคนทำล้มเอง ทุกคนจำไว้นะครับ การที่เราจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันต้องเริ่มจากการหัดทำสิ่งเล็กๆ
เอาพี่โชคมาได้ไงเนี่ย
พอดีพี่ผ่านมาทางนี้ ก็เลยซื้ออาหารเสริมมาให้น้องหน่อย เชิญ
พี่โชคสวัสดีค่ะ
อ้าว นี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้เชอหกล้มอ่ะ ผมยังไม่ทันได้เก็บครับพี่ ใช่ไหมเชอ
ใช่ค่ะ
พี่โชคนั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บกวาดก่อน
อ๋อ พี่ยังติดธุระอยู่ เดี๋ยวว่างๆพี่ค่อยมาใหม่ เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ งั้นพี่เดินทางปลอดภัยนะครับ
พี่โชค เดี๋ยวหนูไปส่งนะ
เชอ คุณท้องอยู่นะ นั่งพักก่อน เดี๋ยวผมไปส่งเอง
ใช่ น้องพักก่อน เดี๋ยวพี่ไปเองได้
ไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวหนูไปส่ง
นี่มันเกิดอะไรขึ้น มึงทำใช่ไหม
พี่โชค ผมบอกพี่แล้วไง ว่าเมื่อกี้เชอหกล้ม พี่อย่าเข้าใจผิดดิ
หกล้ม มึงหกล้มแบบนี้ให้กูดูหน่อยสิ เชอ บอกพี่มาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กุ้ยเขาใช้เข็มขัดตีหนู เขามองว่าหนูท้องแล้วทำอะไรไม่ได้เลย หนูทำอะไรให้ก็ไม่ดีสักอย่าง เขาตีแต่จุดที่เสื้อผ้าบางไว้ เพราะเขากลัวคนอื่นเห็น
ไอ้กุ้ย มึงยังใช่คนอยู่ไหม น้องกูท้องลูกมึงอยู่นะ มึงยังกล้าลงมือ
พี่โชค ตั้งแต่เชอท้องมาเนี่ย เธอช่วยอะไรผมไม่ได้เลย ผมก็แค่สั่งให้เธอยกน้ำมาล้างเท้าให้ผม เธอยังกล้ามาต่อปากต่อคำกับผมอีก คนแบบนี้ผมจะเลี้ยงไว้ทำไม พี่โชค เรื่องของครอบครัวผม พี่ไม่ต้องมายุ่ง
เรื่องของครอบครัว เรื่องของครอบครัวน้องกู ก็คือเรื่องของกู มึงใช้เข็มขัดตีน้องกูใช่ไหม
ไม่นะพี่ พี่ ตอนนี้หนูก็มีลูกแล้ว อยู่ห่างกับพี่ก็ไกล พี่พอเถอะนะ
เชอ น้องจะบ้าเหรอ มาปกป้องคนแบบนี้ ก่อนแต่งงานน้องก็รู้ว่าบ้านมาห่างไกลขนาดไหน น้องก็ยังจะมาอยู่กับเขา ตอนนี้ต้องมาทนลำบาก โดนเขาดูถูกหยาบหยาม น้องทำไมไม่บอกพี่สักคำน้องจำไว้ว่า น้องยังมีคนข้างหลังที่เป็นพี่ชายที่คอยปกป้องน้องเสมอ ต่อไปอ่ะ พี่จะเป็นคนดูแลน้องกับหลานเอง ไปกลับบ้าน
ทำไมอ่ะ มาขอกินข้าวฟรีทุกวัน เขาให้กินแค่ข้าวก็ดีแค่ไหนละยังจะมาขอกินกลับอีก จะกินก็รีบกิน ไม่กินก็ออกไปซะ
ป้าคะ ขอโทษแทนพนักงานด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูไปทำมาให้ใหม่นะ
แต่ว่าเจ้านายคะ เจ้านายคะ นี่ป้าเขาก็มาขอกินฟรีจะครึ่งปีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเศรษฐกิจดีกว่านี้ก็ว่าไปอย่าง แต่นี่เศรษฐกิจก็แย่ลงทุกวัน ร้านเราก็ลำบากมากพออยู่แล้วนะคะยังจะมากินฟรีอีก
ไม่เป็นไรหรอกจู ถึงเราจะลำบากแค่ไหน ก็ลำบากสู้ป้าเขาไม่ได้หรอก ป้าเขาน่าสงสารนะ เขาอยู่ตัวคนเดียว ต้องเก็บขวดขายทุกวัน อะไรที่เราช่วยเหลือเขาได้ก็ช่วยเหลือกันไป
เข้าใจแล้วค่ะ
เอ้า ป้าหายไปไหนแล้วอ่ะ ป้าเขาน่าสงสารนะ เขาอยู่ตัวคนเดียว ต้องเก็บขวดขายทุกวัน
เจ้านายคะ
นี่เป็นเงินเก็บ1 ปีของป้า ขอบคุณที่ให้ป้าได้กินข้าวในทุกๆวัน ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ป้าก็อยู่รอดมาได้ เพราะความช่วยเหลือของเจ้าของร้าน
เอาแอนเลิกงานตั้งนานยังไม่กลับหรอ
รอแฟนมารับอ่ะ
แก สงสัยรถเสียอีกแล้วมั้ง แอนให้เราไปส่งไหม ใช่ใช่อยู่ตรงนี้นานๆ
รัก
ที่รักบ้าเลย คุณมัวแต่ทำอะไรอยู่ ฉันยืนรอไปชั่วโมงแล้วเนี่ย
ขอโทษทีนะวันนี้รถติดไปหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องมาอ้างเลยนะป่านเนี้ยเพื่อนฉันคงกลับถึงบ้านกันหมดแล้วแหละ ถ้าคุณไม่อยากมารับฉันก็บอกตรงๆ จะได้เรียกรถกลับเอง
นาคุณใจเย็นสินะ
ใจเย็นเหรอ คุณจะให้ฉันใจเย็นได้ยังไงไหนคุณลองออกไปยืนข้างนอกดูสิจะได้รู้ว่ามันร้อนขนาดไหนอะ
ทำไม เรื่องแค่นี้คุณต้องพูดขนาดนี้เลยเหรอ ทุกวันนี้ผมทำงานเหนื่อยแทบตายคุณเคยรู้บ้างไหม วันวันหนึ่งผมนอนไม่ถึง3 ชั่วโมง ตอนเช้าต้องตื่นแต่เช้าไปทำงาน คนเลิกงานยังไม่ทันได้พัก ก็ต้องรีบมารับคุณ สึกรถมันดันมาติด คุณจะโทษใคร โทษผมเหรอ แล้วนี่คุณจะไปไหน
ที่รัก ฉันเพิ่งเลิกงาน